สวัสดีค่ะ Topsibian ขึ้นชื่อว่าเป็นเขตหวงห้ามระดับ top secret อย่าง Area 51 ทั้งที ชาวโลกขาวเผือกอย่างเราเราจะอดใจไม่สงสัยได้ยังไง ก็เพราะว่าที่นั่นขึ้นชื่อลือชาเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลก และยานอวกาศไงล่ะ พอมีอะไรเปิดเผยที่ข่าวนี้แพร่ไปไกลยิ่งกว่าไวรัสซะอีก ซึ่งความลับในนั้นจะมีอะไรบ้าง ค่อยๆย่องตามเรามาเลยค่ะ ไหนๆก็จะไปส่องกันทั้งที ขอปูพื้นกันสักนิดหนึ่งว่า Area 51 นั้นอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายเนวาดาที่กินพื้นที่กว้างถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร และเนื่องจากเป็นสถานที่ห้ามเข้า จึงเป็นที่สงสัยว่ามันถูกใช้ทำอะไรกันแน่ เพียงแต่รู้คร่าวๆว่าสร้างขึ้นมาในช่วงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อใช้เป็นที่ฝึกซ้อมทางการทหารและการบิน แต่ข้อมูลที่แท้จริงยังคงปะติดปะต่อไม่เป็นรูปร่างสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่อาจจะมาเยือนดินแดนนี้ ก็ยิ่งทำให้นักล่า UFO ทั้งหลายกระหายข้อมูลไปตามๆกัน ว่าแท้จริงแล้วในนั้นมีอะไรซ่อนกันอยู่บ้าง ก็อย่างว่าล่ะนะ ถ้าไม่มีไฟก็ไม่มีควัน ไม่มีเห็นแล้วคนจะเอาไปสงสัยได้ยังไง เพราะมีคนเห็นสิ่งของชวนต้องสงสัยกันเต็มๆตา จนต้องนำหลักฐานมาโพสต์ในโลกโซเชียลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยเป็นเหตุการณ์บนถนนฟอริโอนาดวูดในมิสซูรี เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า น.ปรากฏรถบรรทุกคันใหญ่ที่ล้อมหน้าล้อมหลังไปด้วยรถตำรวจคอยคุ้มกันกำลังพากันมุ่งหน้าไปสู่ Area 51 ซึ่งเป็นสถานที่ลึกลับสุดยอด โดยปกติแล้วดึกดึกดื่นดื่นไม่น่าจะยกขบวนไปทำอะไรกันใช่ไหมคะ มันทำให้รถติดยาวเหยียด และยิ่งสังเกตดูดีๆ ก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นบนหลังรถบรรทุก เพราะมันคือวัตถุขนาดใหญ่ที่ดูยังไงยังไงก็คือ UFO ชัดๆ งานนี้ข่าวเลยแพร่สะพัดหนักเข้าไปอีกว่า บางทีในฐานทัพนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กับเพื่อนต่างดาวแน่ๆ แต่สงสัยแค่นั้นยังไม่สาแก่ใจอีช้อย ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ทางเพนทากอนก็ได้มาเปิดเผยภาพวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ และ สองพันสิบห้า โดยนักบินเครื่องบินรบกำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้ามหาสมุทรแปซิฟิก ได้เผชิญหน้ากับวัตถุประหลาดบนท้องฟ้า มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่บินโฉบไปมา ถึงจะแค่แวบเดียว แต่มันก็สร้างความตะลึงพรึงเพริดให้ได้ไม่น้อย พวกเขาเล่าว่าวัตถุนั้นเคลื่อนไหวเร็วมาก มีการหมุนเตี้ยวอยู่ในอากาศ และหายไปอย่างรวดเร็ว พอเพนทากอนออกมาแฉสักขนาดนี้แล้ว มีหรือชาวโลกจะไม่สนใจ และกลายเป็นการตอกย้ำความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวให้มากขึ้นไปอีก อย่าว่าแต่พวกเราเลย เพนทากอนเองก็แอบเผือกด้วยการดำเนินโครงการสืบสวนเรื่องจานบินอย่างลับๆ เพื่อหวังจะให้รัฐบาลเปิดเผยความจริงสักที จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีรัฐบาลชุดไหนออกมาพูดอะไรให้ชัดเจน แม้ในปี สองพันสิบหก ฮิลลารี คลินตันจะเคยกล่าวว่าหากเธอได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีก็จะปล่อยไฟล์ที่มีคนเห็น UFO ออกมา แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้รับเลือกจ้า เรื่องนี้เลยถูกเก็บเข้ากรุไป แม้แต่โดนัลด์ทรัมป์เองก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตอบแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ว่าก็เคยได้ยินว่ามีคนเห็น UFO นะ แต่ไม่ขอสรุปเรื่องนี้ละกัน เอ้า ดับฝันกันกลางอากาศซะงั้น ยังไงก็แล้วแต่ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นที่เมาท์มอยของผู้คนเรื่อยมา นับตั้งแต่ครั้งกระโน้นที่มีข่าวว่าจานบินชนกันบริเวณรอสเวลล์ที่นิวเม็กซิโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนเหตุการณ์นั้นได้รับการขนานนามว่าเหตุการณ์รอสเวลล์ UFO ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงคือชาวบ้านหลายร้อยกว่าคนกล่าวว่ามันคือจานบินชนกันและมีการกู้ร่างมนุษย์ต่างดาวด้วย เลยเชื่อกันว่าบางทีเอเลี่ยนอาจจะมีจริง แต่ทางรัฐบาลปกปิดข้อมูลไว้ และมีหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าทางกองทัพน่าจะมีส่วนได้เสียกับเพื่อนต่างดาวแน่ๆ อาจจะเป็นการทดลองแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกัน หรือมีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลยอมให้พวกนั้นนำตัวมนุษย์โลกไปทำการทดลอง ไม่กล้าถึงขั้นที่เอเลี่ยนจะใช้มนุษย์โลกเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ เนื่องจากเพื่อนต่างดาวเหล่านั้นไม่สามารถสืบพันธุ์เองได้ แค่นั้นก็เป็นข่าวใหญ่แล้วใช่ไหม แต่เหมือนเรื่องข่าวลือจะไม่จบไม่สิ้นง่ายๆ เนื่องจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โรเบิร์ต สกอตต์ ลาซา หรือบ็อบ ลาซา นักวิทยาศาสตร์และวิศวกร เทคโนโลยีวิศวกรรมต่างดาว ที่อ้างว่าเคยทำงานใน Area 51 ได้ออกมาแฉว่าเขาเคยเห็น UFO จำนวน เก้า ลำ เก็บไว้ในโรงเก็บเครื่องบินของกองทัพ ที่จริงแล้วรัฐบาลใช้บริเวณนี้เป็นสถานที่ทดสอบจานบิน และเขายังเคยเห็นภาพถ่ายลับๆของเอเลี่ยนด้วย แต่ทางรัฐบาลได้ขู่ให้เขาเซ็นสัญญา ห้ามเปิดเผยข้อมูล ไม่อย่างนั้นจะโดนดีกันทั้งครอบครัว เรื่องนี้ทำให้ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะโป๊แตกว่าสุดท้ายที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงจ้า เพราะสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์และสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย ที่นายบ๊อบอ้างว่าเป็นศิษย์เก่านั้น ออกมาบอกว่าไม่มีหลักฐานเรื่องการศึกษาของเขาเลย และทางกองทัพก็ปฏิเสธว่าไม่เคยรับเขาเข้าทำงานอีกด้วย อ้าว เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์แบบนี้จะรอดได้ไง สุดท้ายนายบ๊อบเลยถูกจับกุมตัวไปกินข้าวในเรือนจำฟรีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย ทำเอาประชาชนที่กำลังตั้งใจฟัง นิทานต่างดาวพากันงงไปพักใหญ่เลย ถึงจะอย่างนั้นก็ตาม ความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวก็ไม่เคยหมดไป เนื่องจากที่นี่ยังคงมีความลับและสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย โดยไม่มีใครสามารถตรวจสอบให้ชัดเจนว่าคืออะไร ได้แต่บอกว่าพื้นที่นี่เป็นเขตปลอดการบิน ห้ามเครื่องบินผ่าน โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษหนักถึงขั้นต้องเข้าไปนอนเกาพุงในห้องกรง หรือไม่ก็ถูกปลดประจำการออกไปกันเลยทีเดียว ว่ากันว่าบนภาคพื้นดินมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับแน่นหนาและอัจฉริยะมากขนาดแยกแยะคนกับสัตว์รวมไปถึงตรวจจับกลิ่นได้ด้วยแต่ก็ไม่มีใครยืนยันว่ามันจริงเท็จแค่ไหนจากความลึกลับซับซ้อนของที่นี่จึงกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นได้มากมายขนาดมีคนเขียนเป็นหนังสือออกมาโดยมีชื่อเก๋ๆว่า The Roswell Incident ฝีมือของนักเขียนชาร์ลเบอร์ลิตและวิลเลียมมัวร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่อ้างถึงพยานที่เห็นเหตุการณ์ UFO และมีหนังสือ UFO Case at Roswell ของเควิน เรนเดลและโดนัลด์ สมิธที่อ้างถึงพยานร่วมร้อยคนในที่เกิดเหตุแถมยังขุดลึกไปถึงศพมนุษย์ต่างดาวที่ถูกนำขึ้นเครื่องบินขนส่งสินค้าออกมาตอกย้ำด้วยประชาชนที่สนใจอยู่แล้วก็ยิ่งฮือฮามากขึ้นไปอีกความฟินต่อเนื่องยาวนานถูกตีประเด็นให้แตกต่างกันไปอีกเมื่อแอนนี่จาคอบเซนนักข่าวสาวชาวอเมริกันได้เขียนหนังสือตอบโต้ข้อสงสัยทั้งหมดโดยเป็นงานเขียนที่มีชื่อว่า Area 51 ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าเป็นการเปิดโปงเบื้องหลังความลึกลับที่หักมุมออกไปเธอบอกว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นไม่มีจริงหรอกแต่ที่นั่นมันถูกใช้เป็นที่ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อย่างลับๆทำให้รัฐบาลหวงแหน Area 51 นี้สุดชีวิตไม่ยอมให้ใครย่างกรายหรือแม้แต่จะเข้าไปถึงขั้นมีข่าวลือออกมาว่าเคยมีผู้บุกรุกแต่หลังจากนั้นก็ถูกลงโทษจนลาโลกไปแล้วส่วนจะจริงเท็จแค่ไหนเรื่องนี้ก็ไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใด ยังไงก็ตามเป็นที่รู้กันว่าการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นั้นค่อนข้างอันตรายและส่งผลกระทบต่อผู้อาศัยใกล้เคียงได้ทั้งนี้มีชาวบ้านแถวนั้นอ้างว่ามีคนป่วยเป็นโรคผื่นแพ้และโรคทางเดินหายใจซึ่งไม่แน่ว่าอาจเป็นผลมาจากการทดสอบนิวเคลียร์ก็ได้โดยเจ๊เขาก็ได้ไปแอบเผือกมาแล้วและมาเล่าให้ฟังว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่นั่นมีการทดสอบนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศหลายครั้งพลาดบ้างอะไรบ้างและล่าสุดก็เหมือนอยากจะทดสอบอีกรอบจึงเกิดการโต้เถียงกันภายในองค์กรพอสมควรเพราะเกรงว่าจะมีรังสีที่เป็นพิษรั่วไหลออกมาในชั้นบรรยากาศสุดท้ายโครงการนี้จึงพับเก็บไปส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องก็รูดซิปปิดปากกันสนิทแต่จากความผิดพลาดในการทดสอบที่เกือบจะละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศครั้งนี้กองทัพจึงสร้างสถานการณ์เบี่ยงเบนความสนใจประชาชนด้วยเอเลี่ยนซึ่งมันก็ได้ผลและเนียนกริบเลยทีเดียวถูกเปิดโปงซะขนาดนี้มีหรือทางกองทัพจะนิ่งนอนใจจึงสั่งให้ ซี ไอ เอ ออกมาแถลงยืนยันการมีตัวตนของ Area 51 หลังจากที่ทำตัวลึกลับมานานหลายสิบปีก็ยอมให้มีตัวตนอยู่ใน Google Map และภาพถ่ายดาวเทียมโดย ซี ไอ เอ กล่าวว่าแท้ที่จริงไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะบริเวณนี้เป็นเพียงที่ฝึกซ้อมทางการทหารและการบินรวมไปถึงการพัฒนาเครื่องบินต่างๆเช่น Lockheed ยู ทู บี ทู Spirit แต่ด้วยความล้ำนำเทรนด์ไปหน่อยในยุคนั้นอาจทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าสายเผือกเอ้ยสายลับสองลำนี้เป็น UFO ก็ได้เอิ่มแต่เราก็คิดว่าจานบินกับเครื่องบินนี่มันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันซะหน่อยนะและดูเหมือนว่าการเปิดตัวของ Area 51 ก็ไม่ได้ทำให้เหล่านักล่า UFO หมดสิ้นความสงสัยไปแต่อย่างใด นั่นก็เพราะว่าเมื่อกลางปี สองพันสิบเก้า แมตตี้โรเบิร์ต นักศึกษาหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับ Area 51 แนวแนวว่า ซีไอเอ น่ะ หยุดพวกเขาไม่ได้ และเชิญชวนให้บรรดาสาวก UFO ทั้งหลาย ได้เข้าไปมีส่วนร่วมพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยกัน โดยงานนี้มีคนสนใจลงชื่อจะไปตามล่าหา UFO กันมากมายถึง สอง ล้านคน ดังนั้นทางกองทัพเลยออกมาเตือนว่าการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่มันผิดกฎหมายนะนายจ๋า แถมทางหนุ่มแมตตี้ก็ได้ออกมาบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องขำๆเท่านั้น งานนี้เลยเงิบรับประทานกันไป แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่แมตตี้ทำเอาไว้กลับทำให้งานเทศกาล Alienstock และ Storm Area 51 Base Camp เกิดขึ้นมาซะงั้น โดยจะถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน เพื่อเอาใจแฟนๆเอเลี่ยนโดยเฉพาะ แม้แหล่งข่าวไม่ได้บอกว่ามีใครได้ shake hand กับเพื่อนต่างดาวหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ทุกคนได้ปาร์ตี้ คอนเสิร์ตสุดมัน และฟินไปกับการแสดงโชว์ต่างๆ ที่เจ้าภาพขนมาให้อีกเพียบแทน ส่วนเรื่องเอเลี่ยนและ UFO ภายในพื้นที่ดังกล่าวนั้น ถึงจะมีข่าวลือต่างๆนานาแพร่ออกมาไม่หยุดหย่อน แต่สุดท้ายแล้วคำตอบเหล่านั้นก็ต้องพิสูจน์และหาความจริงกันต่อไปค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ